สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม หก นะครับ ในวันนี้ครับเรายังพูดคุยกันในเรื่องการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลนะครับโดยเฉพาะประเด็นในวันนี้คือการหาตำแหน่งที่และค่าของควอไทล์ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แต่ไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเนื้อหาสาระนั้นจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับ ถ้านักเรียนได้ทบทวนความรู้มานะครับเกี่ยวกับการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่นะครับแนวคิดก็จะคล้ายกันกับข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ครับก็คือเราจะสนใจอยู่สามค่าถูกไหมครับสามประเภทก็คือ quartile decile แล้วก็ percentile ซึ่งก็จะมีแนวคิดคล้ายๆกันนะครับคราวนี้ครับถ้าเราไปหาตำแหน่งที่และค่าของ quartile decile และ percentile ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่นะครับแต่ไม่เป็นอันตภาคชั้นนักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมครับว่าเรามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง นะครับถ้านักเรียนสามารถบอกคุณครูได้นะครับถึงขั้นตอนในการหาเนี่ยก็แปลว่านักเรียนมีความรู้เพียงพอนะครับที่จะ ศึกษาตัวอย่างต่อไปนี้นะครับเรามาทบทวนกันดีกว่าครับขั้นตอนในการหาค่าตำแหน่งที่ที่เราต้องการนะครับหนึ่งคือเราก็จะเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนนะครับอันนี้ถูกต้องเลยแล้วก็เป็นขั้นตอนแรกที่จะต้องทำนะครับในการหาตำแหน่งที่ของข้อมูลขั้นตอนที่สองนะครับนักเรียน เราทำอะไรต่อนะครับเราก็จะสร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมออกมานะครับ คราวนี้ตัวเลขในช่องนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ของข้อมูลนั่นเองนะครับนักเรียน ขั้นตอนที่สามนะครับ เมื่อเราได้ตารางแจกแจงความถี่สะสมออกมาแล้วนะครับเราก็จะไปหาตำแหน่งที่ของควอไทล์หรือเดไซน์หรือเปอร์เซนไทล์ที่เราต้องการนะครับโดยการใช้สูตรต่อไปนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งครับตำแหน่งที่ของควอไทล์นะครับคุณครูใช้สัญลักษณ์เป็นตัวย่อนะครับว่า คิว อาร์ ตรงนี้ก็หมายถึงเป็นตำแหน่งที่ของควอไทล์ที่ R ครับเราสามารถคำนวณได้จากสูตร R คูณด้วย n บวกหนึ่งนะครับแล้วก็หารด้วยสี่ตรงนี้เพราะว่าเป็นควอไทล์นะครับเราต้องการแบ่งข้อมูลออกมาเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันก็เลยเป็นที่มาของการหารด้วยสี่นะครับเมื่อ R ในที่นี้ครับคือหนึ่ง สอง หรือสามนะครับตรงนี้ก็จะแปลว่าเป็นควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สองหรือควอไทล์ที่สามนั่นเอง เราสามารถเลียนแบบสูตรในการหาตำแหน่งที่ของควอไทล์ที่ R ได้นะครับ กลายเป็นสูตรในการหาตำแหน่งที่ของ เดไซน์ที่ R ครับนักเรียน เราก็ใช้ตัวย่อคล้ายๆกันนะครับ เป็นตัว ดี อาร์ นะครับ เดไซน์ที่ R สูตรในการหาตำแหน่งที่ก็คือ R คูณด้วย n บวกหนึ่ง แล้วก็หารด้วย สิบ นะครับ เพราะ เดไซน์ต้องการจะแบ่งข้อมูลออกมาเป็น สิบ ส่วน ในที่นี้ก็คือ R นั้นจะต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ เป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม ไปเรื่อยๆจนถึงเป็น เก้า นะครับ ตรงนี้ก็จะแทน เดไซน์ที่ หนึ่ง เดไซน์ที่ สอง เดไซน์ที่ สาม จนถึง เดไซน์ที่ เก้า นั่นเอง เอาละครับนักเรียน แล้วถ้าเราพูดถึงสูตรในการหาตำแหน่งที่ของเปอร์เซนไทล์ล่ะครับ นักเรียนก็พอจะบอกคุณครูได้ใช่ไหมครับว่าในการหาตำแหน่งที่ของเปอร์เซนไทล์ที่ R นะครับ ก็หาได้จากสูตร R คูณด้วย n บวกหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ในที่นี้ก็คือการแบ่งข้อมูลออกเป็น หนึ่งร้อย ส่วนเท่าๆกันนั่นเองนะครับ เมื่อ R ของเรานั้นก็จะเป็นจำนวนเต็มนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆจนถึง เก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะแทนเปอร์เซนไทล์ที่ หนึ่ง เปอร์เซนไทล์ที่ สอง จนถึงเปอร์เซนไทล์ที่ เก้าสิบเก้า นั่นเอง นะครับ พอเรา ได้สูตรนะครับในการหาตำแหน่งที่มาแล้ว เราก็ใช้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นครับ พอได้ตำแหน่งที่มาแล้วทำอะไรต่อครับ เราก็จะไปหาค่าของ ควอไทล์ เดไซน์ หรือเปอร์เซนไทล์ที่เราต้องการนะครับ ตามตำแหน่งที่ที่เราคำนวณได้จากสูตรเมื่อสักครู่นี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีแค่ สี่ ขั้นตอนนี้เท่านั้นที่เราจะมาหา ตำแหน่งที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ควอไทล์ เดไซน์ หรือเปอร์เซนไทล์ ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แต่ไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจนะครับ คุณครูกำหนดข้อมูลคะแนนสอบของนักเรียนนะครับ มีคะแนนเต็มอยู่ ยี่สิบ คะแนนนะครับ แล้วก็เขียนเป็นตารางแจกแจงความถี่มาให้นักเรียนแล้วนะครับ เพื่อสะดวกในการคำนวณนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ข้อมูลชุดนี้นะครับ แล้วก็ตารางแจกแจงความถี่ตัวนี้ในการหาค่าควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง แล้วก็ควอไทล์ที่สามนะครับ นักเรียนลองใช้เวลาในส่วนนี้นะครับ ลองดูซิว่าถ้าเรามีตารางแจกแจงความถี่แล้วนะครับ เราจะต้องทำอะไรต่อนะครับ จากขั้นตอนที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน จากขั้นตอนที่เราพูดคุยกันนะครับ นักเรียนก็น่าจะเดาทางได้แล้วใช่ไหมครับ ว่าขั้นตอนต่อไปนั้นก็จะต้องไป หาความถี่สะสมนั่นเองนะครับ ตอนนี้คุณครูก็สร้างตารางความถี่สะสมมาให้นักเรียนดูเป็นแนวทางนะครับ นักเรียนยังพอจำได้ใช่ไหมครับว่าความถี่สะสมนั้นนะครับ เรามีวิธีการหาอย่างไร นะครับ ตอบได้ไหมครับในช่วงนี้นะครับ ความถี่สะสมนะครับ ความหมายของเขาก็คือเราจะสนใจผลรวมความถี่นะครับ ในชั้นปัจจุบันกับชั้นก่อนหน้าทั้งหมดถูกต้องไหมครับ ดังนั้นความถี่สะสมของอันตภาคชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็เลยกลายเป็นสอง นะครับ เช่นเดียวกันความถี่สะสมของอันตภาคชั้นที่สองนะครับ ทำไมถึงเป็นห้าครับนักเรียน ในที่นี้เป็นห้าก็เพราะว่าเราจะต้องนำความถี่ของชั้นปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็คือสามไปรวมกับความถี่ของชั้นก่อนหน้าก็คือสองนะครับ สองบวกกับสามเลยกลายเป็นห้านั่นเอง หรือเราอาจจะใช้วิธีการที่สองที่เราเคยศึกษากันนะครับ ก็คือการบวกในแนวทแยงนะครับ เราสามารถนำช่องความถี่สะสมนะครับ ไปบวกกับช่องความถี่ครับ ก็จะกลายเป็นความถี่สะสมในชั้นปัจจุบันนะครับ อย่างเช่น สองบวกสาม กลายเป็นห้านะครับ ในอันตภาคชั้นที่สามครับ เลขสิบตัวนี้ก็มาจากความถี่นะครับ เป็นห้า แล้วก็บวกกับความถี่สะสมในชั้นก่อนหน้าก็คือเลขห้านะครับ บวกกันก็เลยกลายเป็นสิบ เท่านี้เราก็จะได้ความถี่สะสมมาใช้แล้วนะครับ คราวนี้ครับนักเรียนในคอลัมน์สุดท้ายนะครับ คอลัมน์ที่สี่ ช่วงตำแหน่งตรงนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับ นักเรียนพอจะตอบคุณครูได้ไหมครับ ช่วงตำแหน่งหมายความว่าอย่างไรนะครับ และเราสามารถที่จะตีความออกมา โดยใช้คอลัมน์ไหนนะครับ นักเรียนได้แล้วใช่ไหมครับ แนวคิดนะครับ ช่วงตำแหน่งนี้เราสามารถตีความได้จากคอลัมน์ที่เป็นความถี่สะสมถูกไหมครับ ความถี่สะสมเป็นสองงั้นแปลว่ามีข้อมูลอยู่สองตัวนะครับ ช่วงตำแหน่งก็จะเป็น ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนั่นเองนะครับ ในอันตภาคชั้นที่สองครับ ช่วงตำแหน่งที่เป็นสามถึงห้านะครับ ก็มาจากความถี่สะสมนะครับ ที่เริ่มจากตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ถูกต้องไหมครับ ช่วงตำแหน่งก็เลยกลายเป็นตำแหน่งที่สาม ที่สี่ แล้วก็ที่ห้า นั่นเอง เราก็จะใช้แนวคิดแบบนี้นะครับ สร้างตารางนะครับ ในช่องของช่วงตำแหน่งครับ จนถึงอันตภาคชั้นสุดท้ายครับ ช่วงตำแหน่งก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นักเรียน เราได้ตารางความถี่สะสมนะครับ พร้อมกับการตีความช่วงตำแหน่งออกมาแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นักเรียน ในสี่ขั้นตอนที่เราพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ขั้นตอนถัดไปเราก็จะเริ่มที่จะ ทำไมครับ หาตำแหน่งที่แล้วใช่ไหมครับ หาตำแหน่งที่แล้วก็ไปพิจารณาค่าของควอไทล์ที่อยู่ในตารางนะครับ เริ่มจากคำถามแรกกันนะครับ ในตัวอย่างนี้ต้องการให้เราหาควอไทล์ที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเริ่มจากการหาตำแหน่งที่ก่อนนะครับ ควอไทล์ที่หนึ่งก็จะ หาได้จาก สูตร คิว อาร์ นะครับ เท่ากับ R คูณด้วย n บวกหนึ่งส่วนสี่ครับ เราแทน R เป็นหนึ่งนะครับ แล้ว n ล่ะครับนักเรียน เมื่อสักครู่นี้มีใครจับสังเกตได้ไหมครับว่าจำนวนข้อมูลทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับ ถูกต้องนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเป็น สามสิบ ดังนั้นเราจะแทนค่า n เป็น สามสิบ นั่นเอง ก็แปลว่า ตำแหน่งนะครับควอไทล์ที่หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่ง คูณด้วย สามสิบ บวก หนึ่ง ถูกต้องไหมครับ แล้วก็หารด้วย สี่ นะครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็น เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ตรงนี้ครับ นักเรียนไปสังเกตในตารางครับ ในคอลัมน์ช่วงตำแหน่งนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ มีค่าอยู่ในช่วงตำแหน่งใดครับนักเรียน นักเรียนตอบคุณครูเป็นอันตภาคชั้นก็ได้นะครับ หรือจะบอกเป็นช่วงตำแหน่งก็ได้ครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทุกคนได้คำตอบนะครับว่า เจ็ดจุดเจ็ดห้า นั้นก็ต้องอยู่ในช่วงตำแหน่ง หกถึงสิบ หรืออยู่ในอันตภาคชั้นที่ สาม นั่นเองนะครับ เก่งมากเลยนะครับ พอเราทราบว่าควอไทล์ที่หนึ่งนะครับ อยู่ในช่วงตำแหน่งนี้นะครับ แล้วค่าของคะแนนนะครับ นักเรียนคิดว่าจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เราก็ต้องสังเกตไปที่คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ ในคะแนน ตอนนี้อันตภาคชั้นที่สาม มีคะแนนเพียงตัวเดียวก็คือ สิบห้า นะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นคำตอบว่า ควอไทล์ที่หนึ่งครับ ซึ่งอยู่ตำแหน่งที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า คะแนนนั่นเองนะครับ หรือเราอาจจะสรุปได้ว่าควอไทล์ที่หนึ่งเท่ากับ สิบห้า นะครับ ก็เป็นการใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ ได้ความหมายเดียวกัน นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ตัวอย่างในการหาควอไทล์ที่หนึ่งครับ คราวนี้ไปดูคำถามที่สองนะครับ ควอไทล์ที่สองมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เรามาหาควอไทล์ที่สองกัน เรียนลองคำนวณดูนะครับว่า เดี๋ยวเราจะได้คำตอบออกมาตรงกันหรือเปล่า คุณครูเริ่มเฉลยนะครับนักเรียน ควอไทล์ที่สองครับ เราก็หาได้จากสูตรเดิมครับ ควอไทล์ที่ r อยู่ตำแหน่งที่ r คูณกับ n บวกหนึ่งส่วนสี่นะครับ ในที่นี้เราแทนค่าต่างๆลงไปนะครับ แทนค่า r เป็นสอง แทนค่า n เป็น สามสิบ ครับ พอเราคำนวณตามสูตรจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับนักเรียน ออกมาเป็น สิบห้าจุดห้า นะครับ พอได้แล้วทำยังไงต่อครับ เราก็ไปสังเกตในตารางแจกแจงความถี่ที่เราสร้างไว้ถูกต้องไหมครับ สิบห้าจุดห้า อยู่ในช่วงตำแหน่งใดครับ ก็อยู่ในช่วงตำแหน่ง สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า หรืออันตภาคชั้นที่สี่นะครับ ดังนั้นเราก็สามารถอ่านค่าของควอไทล์ที่สองได้แล้วนะครับ ควอไทล์ที่สองก็จะมีค่าเป็น สิบหก นั่นเอง ตรงนี้ก็ทำได้แล้วใช่ไหมครับ เรียนไม่ยากเลยนะครับ คำถามสุดท้ายครับ ควอไทล์ที่สามนะครับ นะครับ ทำคล้ายๆกันนะครับ อยู่ตำแหน่งที่ r คูณด้วย n บวกหนึ่งส่วนสี่นะครับ ในข้อนี้เราก็จะแทน r เป็นสาม แทน n เป็น สามสิบ นะครับ คำนวณออกมาได้ผลลัพธ์เป็น ยี่สิบสามจุดสองห้า นะครับ นักเรียนก็ไปสังเกตในตารางนะครับว่าช่วงตำแหน่งใดครับที่มี ยี่สิบสามจุดสองห้า อยู่ในนั้นนะครับ ก็ได้คำตอบเดียวกันว่าเป็นช่วงตำแหน่ง ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก นะครับ หรือเป็นอันตภาคชั้นที่ ห้า นั่นเอง เราก็ไปอ่านค่าคะแนนครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำตอบว่าควอไทล์ที่สามนะครับ มีค่าเป็น สิบเก้า ครับนักเรียน เอาละครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนก็ได้ทบทวนนะครับ แนวคิดที่สำคัญแล้วก็วิธีการในการหาควอไทล์ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แต่ไม่เป็นอันตภาคชั้นมาแล้วนะครับ คราวนี้ครับคุณครูอยากจะให้นักเรียนนะครับ ได้นำความรู้ตัวนี้ครับไปฝึกให้มีความชำนาญมากขึ้นนะครับ นักเรียนลองแบ่งกลุ่มครับ กลุ่มละ สาม หรือ สี่ คนก็ได้นะครับ ร่วมกันกับเพื่อนในกลุ่ม สรุปขั้นตอนในการหาควอไทล์ของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แต่ไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ ในรูปของแผนผังการดำเนินงานนะครับ นักเรียนอาจจะยกตัวอย่างมาด้วยก็ได้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ จากนั้นครับให้สลับผลงานกับกลุ่มเพื่อนครับ เพื่อร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็พัฒนาให้ชิ้นงานนั้นมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ หลังจากจบกิจกรรมนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาสรุปแนวคิดทั้งหมดนะครับ แล้วก็องค์ความรู้ในวันนี้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน แผนผังของนักเรียนก็มีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็แสดงถึงลำดับขั้นในการหาควอไทล์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เรามาสรุปความรู้กันครับ ขั้นตอนที่เราจะใช้ในการหาควอไทล์ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่ แต่ไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ เราก็มีอยู่ สี่ ขั้นตอนนะครับ ขั้นที่หนึ่งคือเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ถูกต้องไหมครับ ขั้นที่สองเราก็จะสร้างตารางความถี่สะสมนะครับ แล้วก็หาช่วงตำแหน่งของข้อมูลนะครับ ตรงนี้นักเรียนก็สามารถพิจารณานะครับ ในใจได้นะครับ หรือถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยเราก็เขียนให้ชัดเจนนะครับ จะทำให้เราเนี่ยสังเกตข้อมูลได้ดียิ่งขึ้นนะครับ คำตอบของเราก็จะมีความถูกต้องนะครับ ขั้นตอนที่สามครับ หลังจากที่เราสร้างตารางแล้วนะครับ เราก็ไปหาตำแหน่งของควอไทล์ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้า n แทนจำนวนข้อมูลนะครับ เราก็สามารถหาตำแหน่งที่ของควอไทล์ที่ r ได้นะครับ จากสูตร r คูณด้วย n บวกหนึ่ง แล้วก็หารด้วย สี่ ครับ เมื่อ r ของเราก็เป็นจำนวนเต็มนะครับ คือ หนึ่ง ไม่ก็สอง หรือไม่ก็สามนะครับ ก็จะแทนควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง หรือควอไทล์ที่สามนั่นเอง จากนั้นเราก็จะไปหาค่าของควอไทล์นะครับ โดยการสังเกตในตารางความถี่นั่นเอง เอาละครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ แล้วก็ยังใช้แนวคิดเดิมในการวัดตำแหน่งที่ แต่คราวนี้ครับ นักเรียนก็อาจจะเห็นว่าในการที่เราจะต้องมาคำนวณนะครับ เกี่ยวกับควอไทล์ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แต่ไม่เป็นอันตภาคชั้นเนี่ย ก็ต้องมีการคำนวณความถี่สะสม แล้วก็ต้องมีการหาช่วงคะแนนถูกต้องไหมครับ ดังนั้นครับ เพื่อเป็นการให้นักเรียนนะครับ มีความสะดวกมากขึ้นนะครับ ในการคำนวณความถี่สะสม แล้วก็ช่วงคะแนนครับ เราจะมาเข้าสู่กิจกรรมคณิตคิดผ่านคอมนะครับ ในวันนี้เราจะมาประยุกต์โปรแกรมตารางคำนวณ หรือโปรแกรม Excel เพื่อหาค่าของควอไทล์ของข้อมูล ที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ แต่เราจะสร้างชิ้นงานหรือนวัตกรรมออกมาในเชิงที่ว่าเราจะคำนวณความถี่สะสม แล้วก็หาช่วงคะแนนแบบอัตโนมัตินะครับนักเรียน โจทย์ในกิจกรรมคณิตคิดผ่านคอมนะครับ คุณครูอยากจะให้นักเรียนนะครับ สร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ โดยที่เราจะต้องหาความถี่สะสม แล้วก็ช่วงตำแหน่งนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการหาควอไทล์ต่อไป จากข้อมูล สอง ชุดครับ มีตารางแจกแจงความถี่ให้แล้วนะครับ ทั้ง สอง ชุดนี้ครับ เราจะนำไปสร้างนะครับ สร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมนะครับ แล้วก็หาช่วงตำแหน่ง ลักษณะของโปรแกรมหรือนวัตกรรมที่เราจะมาทำกันนะครับ ก็จะมีหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ นักเรียน นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกับตัว User Interface นะครับของ Excel วี บี เอ แล้วนะครับ แต่ในวันนี้ครับเราจะสร้างออกมาเป็น สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มที่หนึ่งเนี่ยเราจะเอาไว้หาความถี่สะสมนะครับ หรือปุ่ม Cumulative Frequency ตัวนี้นะครับ ปุ่มด้านล่างครับ ปุ่มที่สอง ปุ่มนี้เมื่อคลิกเข้าไปก็จะหาช่วงตำแหน่งนะครับ หรือเป็น Position Index ของเรา แล้วก็จะมีการเขียนชื่อโปรแกรมบ้างแล้วนะครับ ว่าเป็นโปรแกรมหาความถี่สะสมและช่วงตำแหน่งนะครับ หน้าตาของโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเปิดโปรแกรม Excel กันเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โปรแกรม Excel นะครับ นักเรียน นักเรียนจะสังเกตว่าตอนนี้คุณครูก็นำข้อมูลจากตารางแจกแจงความถี่นะครับ ซึ่งเป็นโจทย์ในกิจกรรมคณิตคิดผ่านคอม เป็นตารางที่สองนะครับนำมาพิมพ์ไว้ในคอลัมน์ A กับคอลัมน์ B เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอันตภาคชั้นกับความถี่นะครับ เราวางแผนกันไว้ว่านะครับ เมื่อเราเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็กดทำงานนะครับ โปรแกรมก็จะหาความถี่สะสมมาให้เรา แล้วก็ใส่ไว้ในคอลัมน์ C นะครับ แล้วก็หาช่วงตำแหน่งมาให้เราครับ แล้วก็ใส่ไว้ในคอลัมน์ D นะครับ คราวนี้ครับ เมื่อนักเรียนเห็นแผนการแล้วก็หน้าตาของสิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับ นักเรียนไปกดเปิด Excel วี บี เอ ขึ้นมานะครับ โดยการใช้คีย์ลัดนะครับ Alternate แล้วก็ เอฟ สิบเอ็ด ครับนักเรียน นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ User Interface นะครับ คุณครูก็ออกแบบไว้ตามที่เราตกลงกันนะครับ คือมี สอง ปุ่มครับ ปุ่มแรกเป็น Cumulative Frequency นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่ สอง เป็น Position Index ครับ ปุ่มแรกเอาไว้หาความถี่สะสมนะครับ ปุ่มที่ สอง ก็เอาไว้หาช่วงตำแหน่ง พร้อมทั้งเขียนนะครับ เขียนชื่อโปรแกรมนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าโปรแกรมนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ เป็นโปรแกรมหาความถี่สะสมและช่วงตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวอย่างโค้ดการทำงานนะครับ ในปุ่มหาความถี่สะสมนะครับ ในปุ่ม private sub นะครับ command button หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเอาไว้สำหรับการหาความถี่สะสมนะครับ แล้วก็ปุ่ม private sub command button สอง ตัวนี้ก็จะเอาไว้หาช่วงตำแหน่งนั่นเองครับ ซึ่งนักเรียนดูโครงสร้างของโค้ดนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ได้มีความซับซ้อนนะครับ เราจะใช้แค่การอ้างอิงถึงเซลล์นะครับ การใช้คำสั่ง range นะครับ แล้วก็มีการใช้วนลูปด้วย for นะครับ นักเรียนก็มีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ นักเรียนลองเขียนโค้ดตามนี้ดูนะครับ แล้วก็ทดสอบโปรแกรมนะครับ ว่าจะได้ผลตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันว่าผลลัพธ์ของเราเหมือนกันหรือเปล่า เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน โค้ดของนักเรียนทำงานได้ตรงกับความต้องการของนักเรียนหรือเปล่านะครับสำหรับโปรแกรมของคุณครูนี้นะครับ เราลองมาทดสอบไปพร้อมกัน คุณครูก็จะต้องไปคลิกที่นะครับปุ่ม Run นะครับ เมื่อคลิกปุ่ม Run นะครับ ก็จะ Active หน้าต่าง User Form หนึ่ง ขึ้นมา ซึ่งเราออกแบบไว้นะครับ เริ่มต้นครับ ทดสอบที่ปุ่มแรกก่อนนะครับ หาความถี่สะสมครับ ได้ออกมาแล้วนะครับ ความถี่สะสมนักเรียนอาจจะตรวจสอบโดยการคำนวณร่วมด้วยก็ได้นะครับ ว่ามีความถูกต้องหรือไม่ แล้วปุ่มที่สองนะครับ ถ้าเราเลือกนะครับ ปุ่มที่สอง คลิกเข้าไปครับ ก็จะได้ช่วงตำแหน่งมาใช้งานเรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้ในการหาควอไทล์ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นอันตรภาคชั้น นักเรียนก็สามารถทำได้โดยง่ายแล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ใช้โปรแกรมที่นักเรียนได้พัฒนาขึ้นเองแล้วนะครับ ในการหาความถี่สะสมแล้วก็ช่วงของตำแหน่งนะครับ นักเรียนได้คำตอบเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเปรียบเทียบกันดีกว่านะครับ ในตารางที่หนึ่งครับ คุณครูใช้โปรแกรมนะครับ ซึ่งเขียนแบบเดียวกันกับของนักเรียนนะครับ ได้ความถี่สะสมมาดังนี้นะครับ พร้อมกับช่วงตำแหน่ง และสำหรับในตารางแจกแจงความถี่ตารางที่สองนะครับ ก็ใช้โปรแกรมเดิมนะครับ แค่เราเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นคะแนนลงไปแล้วก็ความถี่นะครับทำให้ได้ความถี่สะสมแล้วก็ช่วงตำแหน่งดังนี้เลยครับนักเรียน เปรียบเทียบกันแล้วถูกต้องหรือต่างกันอย่างไรนักเรียนก็ลองสะท้อนแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ครับนักเรียนเราก็ได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการหาตำแหน่งที่แล้วก็ค่าของควอไทล์ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นอันตภาคชั้นแล้วนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ทั้งการคำนวณด้วยตนเอง หรือการใช้โปรแกรมเข้ามาประยุกต์ แล้วก็ทำให้เราสามารถคำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนครับนำความรู้ในส่วนนี้นะครับ ไปต่อยอดนะครับ อาจจะไปทำโจทย์นะครับ ไปฝึกฝนเพิ่มเติมหรือถ้านักเรียนมีความรู้จากการฝึกฝนที่ดีพอแล้วเนี่ยนักเรียนก็นำความรู้เหล่านี้ครับไปใช้สอนเพื่อนๆนะครับ หรืออาจจะพัฒนาตัวนวัตกรรมนะครับ ใช้ความรู้จากตัวนี้สร้างนวัตกรรมที่มีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตนะครับ หรืออาจจะมีประโยชน์ต่อสังคมในอนาคตก็สามารถทำได้แล้วนะครับ นักเรียน ในคลิปวิดีโอวันนี้ครับ การหาตำแหน่งที่แล้วก็ค่าของควอไทล์ของข้อมูล ที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ